มีนิวชัยพลแมทธิวดีนกริดคอนเฟิร์มนุ้ยนอนกับกริดคอนเฟิร์ม
เราหวังว่าเราจะนอนกับใคร
มันก็จะมีตัวดีๆอยู่
ใครคนไหนที่เราคิดว่าคุณสมบัติของเขาจะเข้าจากหน้าบ้านเราได้ไปถึงห้องนอนเลย
หมอแล้วนุ้ยจะตายเมื่อไหร่แล้วหมอก็ตอบด้วยเขาก็มองไปไกลๆแล้วเขาบอกว่าหกสิบ
ตอบว่า
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
ไตรลาจีน่า
สวัสดีค่ะพบกับรายการเม้าท์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิมนะคะรายการที่จะพาไปเมาส์ในเรื่องที่ใครไม่รู้แต่แม่รู้นะคะวันนี้จะพามาพบกับดีเจเจ้าของเสียงหัวเราะอ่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 ะมีเสียงเอ็กโค
เอาแม่แม่
สวัสดีค่ะ
แม่วันนี้แม่ช่วยหน่อยหินติดคอ
โอ้วันนี้ขอบคุณมากเลยอุตส่าห์มาในรายการเรา
ฮะ
รู้ไหมว่าที่เนี่ยถ่ายรูปเก๋มากเลย
ใช่
ร้านเนี้ย
ใช่
เราไปดูบรรยากาศกันนิดนึงได้ไหม
บรรยากาศเป็นเท่าไหร่หรอแม่ร้อนมากเลยฮะตรงนี้แม่เข้าข้างในกันเถอะฮะความอดทนแม่เขาสูงจังเลยชอบจังเลยอ่ะ
ไป
โอ้โหร้อนๆก็
ไปกันไปกัน
ไปฮะแม่
เราชอบนัดมุกกับตั๊กเราไปสนิทกับตั๊กสิริพรได้ไง
ถ่ายรายการด้วยกันแม่
อืม
คือต้องนั่งด้วยกันคือเขาก็ไม่ย้ายที่เราสักทีแม่ ถ้าไม่งั้นอาจจะสนิทกับพี่หอยก็ได้ <laughs> นั่งคู่กันตลอดเวลาแล้วนั่งแม่เขาก็ชอบบ่นบ่นเขาจะบ่นมุกเขาจะบ่นเป็นมุกออกมาแต่เขาไม่เล่นนางก็จะลูกมันเขานู่นนี่นั่นโน่นปุ๊บปั๊บแล้วเราก็หัวเราะนั่งหัวเราะกับเขาสองคนพอเขาเริ่มคอมเมนต์อ้าวไม่เห็นพูดเหมือนที่พูดกับเราเลย
อ่า <laughs> อะไรในตัวตั๊กที่เรารู้สึกว่าน่ารำคาญด้วยน่าเอ็นดูด้วย
ที่นางเป็นนะ
อืม
คือนางอ่ะจะไปเร็วทุกอย่างนางจะนางจะคือนุ้ยนุ้ยเป็นคน
นางนางจะไปเร็วไปเร็วต้องรุ่นนี้แล้วไปเร็ว
แม่ใจเย็นแม่อยู่ด้วยกันก่อนคือนุ้ยเป็นคนชอบสวัสดีคนนุ้ยชอบแบบสวัสดีสวัสดีสวัสดีจนเขากลับก็สวัสดีสวัสดีเขาแต่แม่ตั๊กเป็นคนที่คือถ้าเลิกงานปุ๊บเนี่ยถ้าเราช้าเราจะไม่ไม่ได้มีโอกาสสวัสดีเขา
เออ เออ
นี่คือสิ่งที่รู้สึกรำคาญในตัวเขา
แล้วทำไมนางถึงบอกกับเราว่าต่อไปนี้ไม่ต้องนัดมุกกันละทำไม
นุ้ยเป็นคนบอกเอง
อ่า
หยุดนัดมุกกับแม่แล้วไม่เอาแล้วก็คือเขาจะให้แต่งเป็นธีมเซี่ยงไฮ้
ทำไม เออ
ธีมเซี่ยงไฮ้แต่แม่ตั๊กบอกมาว่า มึงแต่งเป็นท่านเปาเลย มันไม่ใช่แล้วหนึ่ง
เออ
สองคือไปถึงปุ๊บก็โหให้มุกใหญ่เลยบอกอันนี้เลยลูกเอาอันนี้ไปชินเทียนปู เจียนพอเล่นปุ๊บชินเทียนเงียบทั้งสตู เงียบกันหมดเลยเงียบแม่เห็นว่าเราเงียบแม่ไม่เล่นด้วยแล้ว แม่ไม่เล่นด้วย
นี่เอาตัวรอดตัดช่องน้อยแต่พอตัวไปแล้วมีอันนึงที่เราแต่งตัวแต่นางบอกว่าแต่งเหมือนพี่เด๋อ
อาภาพรนครสวรรค์
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เด๋ออะ
เราก็พยายามกัดตัวเองแล้วว่าเราแต่งจนเป็นอาภาพรนครนายกอยู่ก็ส่งเสียงมาเราก็คิดในใจว่าคงจะส่งมามาเฉยๆธรรมดาละมั้งพอเปิดไปปุ๊บก็คือ
แม่ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นลูก เพราะว่าให้ตายยังไงลูกก็ไม่มีทางแต่งในทางแบบนี้ นี่ไม่ใช่ทางลูกเลย นี่แม่เถียงไปบอกไม่ไม่เห็นรูปแล้วแม่บอกว่าว้ายนี่อเดออเดอดอกสะเดานี่แม่เถียงเขาคอเป็นเอ็นเจ็บคอหมดแล้วเนี่ยลูก
คือสนิทกันมากขนาดว่านางอ่ะชวนไปทำเพลงด้วยกันเลยนางชวน
ไม่รู้ชวนจริงชวนเล่นนะร้องเพลงเปิดหมวดของปาเต้ฮะอีท่าไหนไม่รู้เขาก็ไปแนะนำว่าเดี๋ยวจะให้นุ้ยอ่ะส่งเพลงไปหนึ่งเพลงนุ้ยก็ถามว่าแม่เขาจะเอาเหรอเอาสิลูก
อืม อืม
ลูกอ่ะเป็นนักร้องลูกมีเพลงแล้วพรหมจรรย์พูดให้เราไม่ได้รู้สึกดีพูดให้เรารู้สึกอาย
เหมือนไม่ได้ให้กำลังใจนะลดทอน
ใช่ใช่เหรอ
แล้วเพลงพรหมจรรย์เนี่ยเราใช้เงินเยอะไหมเวลาทำอ่ะ
โอ้โห
อย่าอย่าเงียบอย่างเงียบอย่างเงียบเราบอกเขาไปอย่างเงียบต้นทุนในการทำของแต่ละคนไม่เท่ากันบางคนอยากได้ละเอียดแบบนี้แบบนั้นอย่างเงี้ยซึ่งบางทีก็ออกมาแล้วได้แค่นี้ก็เรียกเสียค่าโง่
ฮะ สงสัยจะโง่แหละ
ไม่ใช่อะไรเสียมาแล้ว
ไปแพงค่า เอ็ม วี แม่
แล้วยอดเราทำได้ยอดได้ทั้งหมดเท่าไหร่กี่ปีมาแล้ว
สองประมาณสองปี
ได้เท่าไหร่
น่าจะประมาณสามล้านฮะตอนนี้
เสียค่าปั่นยอดวิวไปอีกเท่าไหร่ ทำเพลงออกมาเพื่ออะไรทีแรกอะ
ยัง
ขำตัวเองยังขำตัวเองอยู่อะคนเราเวลาทำเพลงต้องมีจุดประสงค์เพื่อเอาไว้ทำอะไร
สนองนีตัวเองสนองความต้องการของตัวเอง
หนึ่ง หนึ่งแล้วสองรับงานไหม
พอมีงานโชว์ตัวอยู่นะฮะที่แบบว่าติดต่อมาแล้วแบบว่าขอให้ร้องเพลงด้วยขอให้แล้วเราก็บอกเราร้องไม่ได้หรอกเราไม่มีเพลงของตัวเองแล้วมันจะโดนลิขสิทธิ์พี่ต้องจ่ายลิขสิทธิ์ให้เรานะนู่นนี่ก็เลยอาจจะลองทำสักเพลงหนึ่ง
อ่า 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 จริงๆแล้วอะถ้าเราเสียค่าลิขสิทธิ์อะเสียค่าลิขสิทธิ์แปดแสนนี่คือได้ทุกเพลงในในในแกรมมี่เลยนะคือคือได้สองปีด้วยนะสองปีด้วยนะ
ไม่น่ามาอยู่บ้านไม่เจ็บ มานี่เจ็บ
คิดว่าเราจะออกสงกรานต์อย่างน้อยที่สุดอะสงกรานต์ต้องได้
คืออย่างนี้แม่คือยอดวิวมันไต่ไปเรื่อยๆตอนแรกก็ตอนแรกมันไม่ได้ขึ้นมันไม่ได้ขึ้นปุ๊บปั๊บบุ๊บปั๊บอะไรอย่างงี้มามามันค่อยๆไต่จนถึงล้านหนึ่งพี่เอฟูคนแต่งเพลง
อ่าพุ่งมาก อ่า เออ อ่า
พี่เอฟูก็บอกว่าเลี้ยงไว้นุ้ยเลี้ยงไว้เลี้ยงให้ถึงสงสงกรานต์ เลี้ยงเอาไว้ก็ได้เดี๋ยวสงกรานต์คนต้องเอามาเพลงนี้มาเต้นแน่ๆเลยอยู่ดีโควิดก็เข้าอ่ะ
เออเออ
สงกรานต์ไม่เคยหยุดมาหยุดเอาอีปีที่กูออกเพลงได้แม่
แล้วเข็ดไหม
เดี๋ยวมีเพลงช้าฮะ
ยังไม่เข็ดไง คราวนี้เรารู้จักขอสปอนเซอร์เป็นไหม
ครั้งนี้จะยอมเป็นมีสปอนเซอร์แล้วตอนแรกพูดเลยจริงๆว่าผู้จัดการบอกว่าอย่าเลยอย่าไปเอาสินค้าเข้ามาเลยเดี๋ยวคนดูจะรู้สึกแบบว่าเราทำให้เขาแต่ว่าเราไปเอาผลประโยชน์จากนู่นนี่มา
เออ อืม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 
เราไม่ได้ทำให้เขาจริงๆ
อืมก็เลยออกเงิน
ฮะ ก็เลยออกเงินเองทั้งหมด
ทีแรกๆ คนเราอ่ะเวลาจะทำเพลงเนี่ยลึกลงไปเท่าที่แม่เห็นนะ
ฮะ
มันต้องรักในการร้องเพลงเราเคยประกวดร้องเพลงไหม เราก็ยังก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอดเนี่ยมันให้อะไรเราอืม
มันไม่ได้ให้อะไรเราเลย <laughs> มันให้เราต้องเสียตังค์แปดแสนนี่ไงแม่ แล้วหมอคนนี้นุ้ยก็ถามเขาอีกว่าวันนั้นก็ตอนเด็กๆเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรบอกหมอแล้วนุ้ยจะตายเมื่อไหร่แล้วหมอก็ตอบด้วยเขาก็มองไปไกลๆแล้วเขาบอกว่าหกสิบ
ตอบว่า
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง บี เอส ซี เปลี่ยนคุณให้สวย
กระทะเหลี่ยมเพชรลื่นร้อนไวใช้ได้ทุกเตาโคลิคิงรุ่นใหม่ล่าสุด Diamond X Series
คนเราอ่ะเวลาจะทำเพลงเนี่ยลึกลงไปเท่าที่แม่เห็นนะ
ฮะ
มันต้องรักในการร้องเพลงเราเคยประกวดร้องเพลงไหม เอออันนี้ไม่รู้จริงๆเราเคยประกวดไหม
จุดเริ่มต้นตอนเด็กๆเลยมีความฝันอยากจะเป็นนักร้องแม่
อืม
จุดเริ่มต้นของเราก็คือที่บ้านขายรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งที่
ไฮโซ
ที่ที่เขาจะส่งวิดีโอวิดีโอประกวดของของค่ายเขาอะมาให้เราตลอดแล้วเราก็จะอยู่บ้านแล้วก็จะเอาวิดีโอเข้าไปดูแล้วเราก็สักวันหนึ่งจะต้องยืนอยู่บนนั้น
เราได้ไปยืนไหม
อ่า เดินหน้าต่อมีเดอะสตาร์
ฮะ
เดอะสตาร์
สตาร์เราก็ไปเหรอ
ยุคแรกๆแม่ยุคแรกๆก็ไปถึงคนยังไม่เยอะเลยปกติเขาจะมีคนมาต่อคิวกัน
เออเออเออ อ่าอ่าอันนั้นยังใหม่อยู่
รับใบสมัครอันนั้นคือใบสมัครเหลือเยอะมาก
ขนาดใบสมัครเหลือเยอะเรายังไม่เข้าเลยเหรอ
กูไม่น่ามาเลย
แม่ล้อเล่น
ระหว่างนั่งรอแม่นั่งรอหน้าลิฟต์แกรมมี่ตอนนั้นอยู่ที่ตึกแกรมมี่ฮะคนนั่งข้างๆ
อืมอืม อืม วอร์มเสียงอีก
บับเบิ้ลบับเบิ้ล แล้วอืมอีนี่พร้อม เราอะมีแต่ความฝันแต่เราไม่มีความพร้อมแม่เราไม่มีความพร้อม
เออ เออ
ไม่หยุดอยู่แค่เดอะสตาร์ไป เอ เอฟ ต่อ เราได้เข้าไปในรอบเราอะมีประมาณสิบคนเขาก็เริ่มไล่ร้อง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 เราก็นั่งมือสั่นไปหมดเลยใจคือสั่นเต้นสั่นจนถึงคิวของนุ้ยนุ้ยก็ขึ้นไปร้องไม่ถึงท่อนนะแม่
อืม
เขาก็บอกว่าขอบคุณค่ะ ร้องไม่ถึงท่อนขอบคุณค่ะมันจบเร็วจังเลยอะแม่
ถึงทั้งหมดที่เราไปมุ่งมั่นไม่ว่าจะแพ้กี่ครั้งไม่ว่าจะถอยมากี่ครั้งเราก็ยังก้าวไปข้างหน้าอยู่ตลอดเนี่ยมันให้อะไรเรา
มันไม่ได้ให้อะไรเราเลย <laughs> มันให้เราต้องเสียตังค์แปดแสนนี่ไงแม่
<laughs>
มันให้เราต้องเสียตังค์แปดแสนนะแม่
เฮ้ย เขามีความมุ่งมั่นที่แบบไม่มีใครเปลี่ยนใจเขาได้พอๆกับทรงผมของเขา เธอ เธอไม่เปลี่ยนทรงผมเลยอ่ะเธอทำให้ช่างผมเราอ่ะเสียเซลล์นะ
ไม่เคยให้ช่างผมทำผมไม่เคยให้ใครแต่งหน้าเคยตั้งแต่เข้าวงการครั้งแรกแล้วไปแต่งหน้าแล้วเขาก็เขียนคิ้วหนุ่ยอ่ะ
อืม
เป็นชินจัง ใหญ่มากแม่ไม่รู้ใหญ่ขนาดโอ้โหใหญ่มากเขียนใหญ่มาก
เออ ตอนที่เราทำคลิปแบบลงใน ไอ จี อ่ะเราทำอย่างนั้นจริงๆเหรอไหนเอาเอาอุปกรณ์มาสินุ้ยลูกนุ้ยต้องทำแม่ให้แม่ดูนะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือว่า
เขาอำเฉยๆแม่
ไหนลองครอบสิ
ก็คือ ก็คือ
<laughs> แล้ว
แล้วเขาก็กรรไกรค่อยๆเล็มเลย
เขาอำใช่ไหม
เขาอำ
น้องเป็นคนที่มีแบบแผนในชีวิตจริงๆเลยนะอยากประกวดนักร้องก็ประกวดมันใครไม่สนใจฉันฉันก็จะประกวดผมฉันก็จะทำทรงนี้ใครจะว่าไงก็ช่างแล้วน้องก็มีพื้นที่เป็นของตัวเองที่ไม่ให้ใครเข้ามากล้ำกลายบ้านไม่ให้ใครเข้าเลย
ไม่ให้ใครเข้าเลย
ใครคนไหนที่เราคิดว่าคุณสมบัติของเขาจะเข้าจากหน้าบ้านเราได้ไปถึงห้องนอนเลย
ไม่มี
อ้ายแจ็คสันแจ็คสัน
คือหนุ่ย
ไม่แค่แจ็คสันนั่นหรอ
โอ้โห มาเป็นดวงวิญญาณเหรอคุณ
เดี๋ยวก่อนอย่าทำให้เขาแปดเปื้อนอย่าทำให้แจ็คสันหวังแปดเปื้อนเขาอยู่สูงมากเลย
อ๋อใช่ ใช่
<laughs> เข้าใจนะที่ห่วงบ้านแต่ว่าเวลาเราไปทำงานแล้วเราไปค้างคืนกับใครเราก็มีขีดขอบอาณาเขตไว้มีคนเดียวที่เข้าไปได้เคยค้างคืนกับเราได้
แม่ เคยนอนร่วมห้องกับนุ้ย
นอนนอนร่วมห้องกับนุ้ยได้คือ
กิจคอนเฟิร์ม
แล้วทำไมเราถึงยอมยอมค้างห้องเดียวกันกับเขาไปทำงานเนี่ย
คือนุ้ยอ่ะเป็นคนไม่นอนร่วมห้องกับใครเลย
อืม
อันนี้คือเป็นนิสัยเลย
อืม
ที่ยอมเพราะว่าตอนนั้นไปถ่ายรายการญี่ปุ่น
อืม
แม่คนที่ไปโอ้โหมีไปญี่ปุ่นฮะไปหกวันห้าคืนแม่คิดดูสิฮะ
ไปที่ญี่ปุ่นเลยเหรอ อ่าใครไปบ้าง
มีนิวชัยพลแมทธิวดีน
เอ้ย
มีกริดคอนเฟิร์ม
เออ
ดีเจนุ้ย
เออ
อ่ะนุ้ยนอนกับกริดคอนเฟิร์ม
เราหวังว่าเราจะนอนกับใคร
มันก็จะมีตัวดีๆอยู่
มีผู้หญิงด้วยได้มาร่วมอีกรายหนึ่งอ้ายไม่พรายกระซิบ
เป็นคนที่มีความหลากหลายทางเพศได้ทั้งหญิง
<laughs> ไม่เกี่ยว
ได้ทั้งหญิงและชาย
ใครใครใคร
แก้มบุ๋มแม่
แล้วน้องเป็นไงบ้าง
หลังจากนั้นเขาไม่คุยกับเราเลยนะ
ทำไมอ่ะตื่นเช้ามาไม่คุยกับเราเลย
สงสัยเรานอนกรนเนี่ยแม่
<laughs> เดี๋ยวกันนอกจากกรนแล้วเราทำอะไร
เรานอกจากกรนแล้วเวลาเราเข้าห้องน้ำเราปล่อยเต็มที่เต็มถัง แม่เราเป็นคนป้าปุ๊บเราแบบเราท้องเราท้อง
มันเป็นความส่วนตัวของเรามากมันเป็น
ถ้าเข้าห้องน้ำอย่ามาหวังว่าจะแบบว่าเงียบๆอะไรเงี้ยไม่มีไม่เคย
ไม่เปิดเพลงเปิดอะไรกบมัน
ไม่อยู่
<laughs> เรานี่เรื่องเยอะเรื่องแยะเรื่องแบบไปหมดเลยอ่ะเพราะว่าเราไปเชื่อหมอดูไหมว่าอายุเท่านั้นเท่านี้แล้วเราจะอย่างงู้นอย่างนี้หมอดูทักไหม
เออไม่ได้ตั้งใจดูแต่ว่าก็คือลอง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 ไปหมอเขาจะมีแบบเขาจะใช้ญาณในการดูคือเขาจะนั่งแล้วเขาจะมองไปไกลๆแล้วก็ถามเขาว่าแบบว่าเออถ้าเราจะทำงานเนี่ยเราจะได้ทำงานที่ไหน
อืม
เขาบอกว่าทำงานที่เป็นตึกที่มีกระจกเยอะๆซึ่งตอนนั้นคือแกรมมี่แล้วหมอคนนี้นุ้ยก็ถามเขาอีกว่าวันนั้นก็ตอนเด็กๆเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรบอกหมอแล้วนุ้ยจะตายเมื่อไหร่แล้วหมอก็ตอบด้วยเขาก็มองไปไกลๆแล้วเขาบอกว่าหกสิบ
ตอบว่า
สนับสนุนโดยไตรลาจีน่า
บูตี้ฟิกยังยืดปั้นก้นลดต้นขาบูตี้ฟิกยิ่งเล่นยิ่ง firm
แล้วหมอคนนี้นุ้ยก็ถามเขาอีกว่าวันนั้นก็ตอนเด็กๆเป็นคนไม่ค่อยกลัวอะไรบอกหมอแล้วนุ้ยจะตายเมื่อไหร่แล้วหมอก็ตอบด้วยเขาก็มองไปไกลๆแล้วเขาบอกว่าหกสิบ
ตอบว่า
หกสิบตาย
แล้วเราไม่รู้สึกอะไรหรอ
ถ้ารู้สึกจะไม่ถามต่อว่าแล้วตายยังไง ถ้าเขาใช้ในการมองเห็นเรา
อืม
ในอนาคตข้างหน้าหกสิบอ่ะคนหกสิบก็น่าจะมีรอยเหี่ยวรอยย่นช่วงนี้ก็เติมโบท็อกแน่นไปหมดเลยแม่
<laughs> เคยคิดไหมว่าแล้วถ้าหมอดูดูไม่ถูกอ่ะมันไม่ได้ทำให้เราทรมานมาจนถึงทุกวันนี้เลย
เคยคิดว่าเอ๊ะเขาจะดูถูกไหมอะไรก็เกิดขึ้นได้เราก็ไม่รู้แต่ว่าคำพูดของเขาวันนั้นทำให้เราตัดสินใจเป็นฟรีแลนซ์
ข้อดีนะทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย
ฮะ
ข้อดีของการการที่ถูกทักแบบนั้นไม่รู้จริงไม่จริงแต่อย่างน้อยที่สุดเราจะใช้ชีวิตที่เหลืออีกยี่สิบปีของเราอย่างโคตรคุ้มค่าเลย
ใช่ใช่ฮะ
ถ้าเราระวังมันถ้ามันจะเป็นมันก็เป็นอ่ะเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้อ่ะเนาะ
ใช่ ใช่
เหลือเวลาไม่เยอะแล้วเนี่ยเราไม่คิดจะชิมอะไรสักอย่าง
ฮะ นุ้ยไม่รีบกลับค่ะแม่
ไม่ใช่ชิมเนี่ยไม่ได้หมายถึงชิมอาหารนะพรหมจรรย์เรายังต้องรักษาอย่างนี้เลยเหรอ เฮ้ย
คือนุ้ยยังไม่มีใครเข้ามาเลยในชีวิต
ถ้าสมมติมีจริงๆเราก็ไม่ปฏิเสธอะไรไหมหรือว่าตั้งเลยว่าเอากำแพงกัดกั้นไปเลย
ถ้าเขารับเราได้เราก็โอเคแม่ในที่สุดแล้วมันคือต้องลงล็อกมันต้องลงล็อกไปหมดทุกอย่างอ่ะหมายถึงว่าเราโอเคอยู่ด้วยกันได้แบบคืออยู่แล้วเราจะต้องไม่ฝืนใจอยู่แล้วต้องเพลินๆเราต้องเพลินๆไปกับมันได้อะ
อืมอืม เอางี้ดีกว่าฉันขอคำมั่นสัญญาเลยว่าถ้าสมมติเธอเปิดใจให้ใครแล้ว รายการจะของฉันต้องเป็นรายการแรกที่เธอจะให้สัมภาษณ์กับผู้ชายคนนั้น
หนูจะโทรหาแม่ วันที่เสียความบริสุทธิ์วินาที
เป็นการคุยที่สนุกมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่วันนี้เวลาเรามีอยู่แค่นี้นะคะขอบคุณคุณนุ้ยมากนะคะขอบคุณมากค่ะวันนี้ลาแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณฮะแม่ฮะ สวัสดีครับเอาวิ
พบกับนักร้องอดีตเคยแรง จ๊ะนงผณี
รถติดน่ารำคาญมากตรงสะพานรัชดาเหยียบเบรกไว้อะไรเงี้ย
เอาเท้าเหยียบเบรกไว้
ถอดรักแร้ขาคนกระเกงไงปล่อยปล่อยแล้วไปชนอีกคันหน้า
<laughs> มีสองหมู่บ้าน ยกพวกมาตีกันแย่งเรา
ขับแบบมอไซค์มาแล้วเอามีดลากถนนมาอะไรเงี้ยเราก็นึกในใจมึงจะลากมัน ก่อน
มีการทำงานครั้งไหนที่แบบขำก็ขำอายก็อายมีไหม?